ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะแอดปอในช่องแมนซิ่งนะครับผมวันนี้ก็จะมาแจกกระบะซิ่งยูสุ D-Max 2.2นะครับ2.2อีกแล้วนะครับไม่ใช่คันเดิมนะครับคันนี้เป็นคันใหม่นะครับมีตีโป่งตีเปิดเอ้ยตีโป่งนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับคันนี้ยังไม่มีกระจกนะครับ แต่เอามาแจกก่อนนะครับใครทำรถเป็นก็ไปเอากันมาทำได้นะครับคันนี้มารีวิวของแต่งกันเลยกว่า หน้าเป็นหน้า2.2นะครับมีแต่งป้ายทะเบียนให้เอียงเข้านิดนึงนะครับนี่ เครื่องด้านในก็เก็บแล้วนะครับ แต่เปิดฝากระโปรงไม่ได้นะครับ สายโบเป็นไทเทนะครับผมฝาเครื่องเป็นคาร์บอนนะครับผม แล้วก็มีท่ออินเตอร์ตรงนี้ก็เป็นสะท้อนแสงเลยนะครับผมตรงนี้ก็ ท่อไทเทเหมือนกันแล้วก็มีบาร์นะครับ แล้วก็ดูตรงนี้มาดูข้างหลังกันบ้างดีกว่า นี่ชุดแต่งภายในเก็บเนี้ยบนะครับ เกียร์เป็นเกียร์นะครับ เกียร์ซิ่งนะครับ แล้วก็เอ้ยไม่ใช่เกียร์ดิน่าจะเป็นชุดออโต้นะครับ นี่แล้วก็มี Defi 1 2 7ตัวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีวัด boost ครับ2ตัวนะครับผมแล้วก็ตัวลบโค้ดนะครับผมพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแต่งครับผมมีสวิตช์เปิดปิดในตัดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ มีถังในตัดอยู่ข้างหลังนะครับ ผมคันนี้แอร์เย็นเฉียบนะครับนี่ ยังมีแอร์นะครับผม มาดูข้างหลังครับ ข้างหลังนี้เป็นถังในตัดทั้งหมด4ลูกครับผมแล้วก็ค้ำบาร์ของ iron bar นะครับผมข้างหลังสุดก็เป็น iron bar ทั้งหมด 1 2 3 4 5 ตัวนะครับโอ้โห iron bar ปิดทั่วเลยว่ะคันนี้ว่ะเย็ดเคไม่ธรรมดาฝาท้ายยังกากๆเหมือนเดิมนะ2 2ตัวนี้นะครับมา4ประตูนะครับคันนี้เป็นDmax 2 4ประตูนะครับผมแต่ดูตัวรถมันไม่ใช่คันที่เคยแจกมาก่อนหน้านี้นะครับตัวรถน่าเป็น โอ้จัดหนักมากเลยครับขออนุญาตเบาเสียงก่อนนะครับ นี่ ไปวิ่งกันดีกว่า เดี๋ยวประกาศน้องๆก่อนนะครับ สาย สี่กระบะหน่อยเหงา นี่เป็นไงสายสี่กระบะหน่อยเหงา ดิฟไปหนึ่งดียิงไงตัดโชว์อะ โอ้เข็มไม้ไม่บอกนะครับ ถ้าปิดฮักนะครับมันจะปิดหมดเลยนี่ต้องปิดฮักแบบนี้นะครับ อ๋อเจอแล้วครับตัวปิดฮักนะครับโอ้เวลาถ่ายรูปสวยเลยเนี่ยปิดมีตัวปิดฮักแบบนี้นะครับ แต่ข้อเสียมันจะคือจะพับจอ UNB ไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับ ถ้าลงไปนะครับเป็น mod ตัวใหม่เวอร์ชันเสริมนะครับ ถ้าลงไปก็คือมันจะไม่สามารถปิดอันนั้นได้นะครับ ปิด ตัวเกมหรือ ESC ไม่ได้นะครับ แต่ว่าสามารถปิด hub ได้นะครับนี่โคตรสวยเลยเวลาปิด hub อ่ะนี่เดี๋ยวนะเอาปิด hub ดิเฮ้ยเอานี่ไงปิด hub สวยไหมทุกคนนี่เท่นะผมว่านะเอาไว้ถ่ายรูปนะจ๊าบเลย แต่ข้อเสียคือพับจอไม่ได้นะครับปิดแชทไปกด F9 นะครับผมไปลุยกันดีกว่า ดิฟไปหนึ่งที ดิฟไปหนึ่งทีไปสายซีดีกว่านัดน้องๆไว้แล้วน่าจะมากันแล้วนะครับ โอ้โหป่วนเต็มเลยครับ ป่วนเต็มเลย นี่ยัดเกียร์ไปเลยเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะครับโอ้ไม่ได้ทำลูกก่อนนะครับโอ้ตัวเกมเล่นลื่นขึ้นมากเลยลงตัวเกม add-on แล้วนะครับ จริงๆ FPS มันจะเป็น200บวกนะครับแต่นี่มันไม่ถึงนะครับ ต้องรอเดี๋ยวผมต้องไปแก้ไขตัวเกมก่อนนะให้ลื่นๆเลยนะทุกคนจะได้ชอบนะโอ้โหแรงว่ะรถแรงว่ะ ตัวเกม V3 มาแถมตัวนี้ไปให้นะครับน่าใช้ตัวเกม V3 ได้สวยนะครับเอาไว้ถ่ายรูปอะไรนะครับแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับให้ตัวเกมดูสวยขึ้นลดแววขึ้นเฮ้ยมาดูฝนตกกันบ้างดีกว่าโอ๊ยไม่ได้ปรับไว้ว่ะมาดูถนนเปียกของ ENB กับตัวรถคันนี้เข้ากันบ้างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตอนฝนตกมาให้นะครับขึ้นนี่คันนี้ต้องขึ้นหลังคาเปล่าเอ่ยลองก่อนนะครับขออนุญาตลองก่อนนะไม่ต้องขึ้นหลังคาอยู่นะครับน่าต้องขึ้นหลังคา มาลองกันหน่อยมา54มา มึงจะสู้ได้ไงสีแดงแรง3 เท่าเองไม่เคยได้ยินเหรอวะน้องเองจะมาวัดกับพี่จริงเหรอวะ สีแดงแรง3 เท่าน้องไปแล้วครับไปแล้วครับจังหวะนี้ครับสีแดงแรง3 เท่าครับโอ้โหแรงว่ะรถกูแรงจริงๆถนนเปียกก็ไม่สะเทือนนะนี่เป็นไงแรงไหมทุกคนทุกคนว่าแรงอะ โอ้305เลยครับ306 304โอ้304 302นะโอ้แรงดีจริงๆว่ะรถโคตรแรงเลยนะครับ โอ้ยโคตรแรงเลยรถ ไปวนกลับอีกรอบนึง โอ้ติดหลุม ติดหลุมนะครับติดหลุมเสาไฟ วนกลับไปอีกรอบนึงครับไปแข่งครับโอ้ยแรงว่ะคันนี้ชอบอ่ะชอบอ่ะ ชอบอ่ะบอกตรงเลยชอบอ่ะ เป็นนักแข่งกับผมเปล่านี่2-2ตัวแรงเลยนะ2-2เป็นรถที่หลายคนอยากได้มากเลยนะครับซึ่งผมว่าหามาให้เต็มที่2-2หายากสุดแล้วนะครับใน GTA นะครับผมว่านะครับ ลองมาก็พวกรุ่น 1.9 แล้วพวกนี้ที่ว่าแร่ๆจะหายากแต่2สู้2x2ไม่ได้มันเป็นรถใหม่ไม่ค่อยมีใครทำมันเยอะนะครับคันสมบูรณ์เนี่ยไม่อยู่ไม่กี่คันหรอกครับคันนี้ก็แปลงมานะครับจากมือถือไม่คันนี้ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะไม่รู้ว่าเก่งมันเอามาจากไหนนะไม่รู้มาหามันได้ไงนะเอ้ยท้องฟ้าสวยมากเลยดูดิทุกคน ENB นะแต่ไม่เอานะเราไม่เล่นเวลานี้นะครับ ไป ลุยกันต่อว่ามาเบ้า10 ล้อแข่งครับผมเบ้า10 ล้ออ่ะมาดิไปเลยเอาผมปะล่ะ รถผมก็ไม่ได้เสียวาอะไรอยู่แล้วนะรถผมแรงด้วยบอกไว้ นี่ มาดิเอารถติดเบรกเฮ้ยรถกูติดอะไรวะ เอารถกูเฉย <laughs> รถผมไม่รู้เป็นไรนะทุกคนติดอะไรไม่รู้เมื่อกี้อุ้ยสีนี้สวยมากเหมือนไทเทเลยทุกคนดูดิโหโคตรเหมือนอะโหแรงว่ะรถแรงว่ะไม่ได้เสียวาอะไรอยู่แล้วอะนะก็รถแรงอยู่แล้วอะ หวังเอาไปสายสี่มาดีกว่าประกาศให้ทุกคนมาก่อนนะครับ นี่ประกาศให้น้องๆมาก่อนนะครับดูดิมีใครมาบ้าง วิ่งสัก 2-3 รอบนะครับผมอยากเล่นว่ะ2-2นานๆเอ้า เป็นไรวะดูดิ โปเหรอวะ เฮ้ยรถผมเป็นไรเนี่ยเอารถผมเป็นไรวะล้อมันล็อกนะครับ เหมือนโดนแช่แข็งนะทุกคน มาวิ่งกันหน่อยมา โอ้เยอะว่ะเยอะว่ะกระบะเยอะว่ะเอาเลยเอาเลยไม่รอช้ายกล้อเหรอแข่งกันมาดิมาดิเอาปะล่ะกับผมปะล่ะยกล้อมาดิ ไปไหนอ่ะไม่กล้ายกกับผมนี่หว่ามาดิยกล้อเหรอ ยกล้อเหรอตัวเนี่ยยกกับพี่มาน้องยกแข่งกับพี่ว่าเอ้ยยกล้อวิ่งจัดเลยว่ะรอบนี้โอ้โห ไปซัดยาวๆไป ยาวๆไป อุ้ยข้างหน้ามีปัญหาอุ้ย ข้างหน้ามีปัญหาล้อหน้าไม่ติดพื้นนะครับโอ้โหดูบินดูบิน <laughs> รถมั่งแรงว่ะ เดี๋ยวทำลูกซ่อมรถก่อนนะครับ ไป นี่ไป จะแรงแข่งกับพี่อะน้องอุ้ยเอาไอ้นี่มาโอ้โหกวนอีกเดี๋ยวก็แบนให้หรอกบาดหน้าเขาเลยเหรอเนี่ย อ๋อเบรกก็เท่านั้นนี่กดเลข2น้ำแผ่นนะครับน้องๆหลายคนถามเข้ามานะครับทำยังไงนะกดเลข2น้ำแผ่นนะโอ้เยอะว่ะแข่งกับใครก่อนดีเนี่ย ไปเลยเอ้าอ๋อกด ESC ไว้นะครับเพราะว่าทำไมรถไม่ไป ไปเลย โอ้จูเนียร์แรงเหรอวะคิดว่าแรงเหรอวะ คิดว่าแรงเหรอวะขอหัวนะขอหัวนะปาดหน้าปาดหน้าขึ้นมาดิขึ้นมาดิ <laughs> อ่อนไม่เท่าไหร่นะพี่บอกเลยน้องไม่เท่าไหร่นะจูเนียร์นะอุ้ยแรงนะแรงนะ โอ้โอ้แรงแรงแรง <laughs> แรงครับแรงครับ เปิดถนนน้อยนะครับเปิดถนนน้ำตกถึงพื้นเนี่ยนะมันก็เลยจะแหลกๆหน่อยมาเดือละ มาวิ่งดูกันหน่อยครับจกล้อไปหนึ่งที จกล้อไปอีกที จกล้อไปอีกทีโอ้โหแรงอ่ะรถ ไม่ธรรมดาว่ะรถอ่ะ จ้าบว่ะชอบอ่ะ ไปเดี๋ยวขอล้อต่อให้ก่อนเลยนะออกก่อนเลยนะ ไปพี่ย่ายออกก่อนเลยพวกเองอ่ะเดี๋ยวพี่ตามไปอ๋อน้องๆไม่ได้ดูความแรงอีกนะทำแบบเนี้ยเดี๋ยวพี่ทำแบบนี้ดีกว่าน้องๆได้ดูความแรงหน้านะ ไปเลยไปเลยไปเลยออกไปเลยออกไปเลย มาดิไปตาม69นะไม่มีใครกล้าเล่นกับเราหรอก ไอ้นี่เนาะน่าต้องจัดมาสักทีอะเดี๋ยวผมไลฟ์เสร็จเดี๋ยวผมไปจัดมาสักทีนะทืบแม่งสักทีย้อนสอนนะแบบนี้ผิดกฎนะครับโอ้โหกลับมาเรียบร้อยรถคว่ำนะครับโอ้ยสำหรับคลิปนี้ต้องขอกราบลาทุกคนไปก่อนนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะผมขอบคุณครับ